มาแล้วนะครับ BABYMONSTER เพลง Forever
คือผมอ่ะเพิ่งกลับมาจากดูคอนเสิร์ตแล้วคือที่มือยังมีรอยปั๊มของงานคอนเสิร์ตอยู่เลยอ่ะแล้วมาถึงบ้านก็คืออีก2 นาที4 ทุ่มก็คือ MV จะ on air แล้วคือโคตรตื่นเต้นอ่ะและคือได้ไปถ่ายรูปกับแม่ชิกิต้าด้วยนะครับโอ้โหภูมิใจแล้วคือแม่นี่หน้าเด็กมากเหมือนสมาชิกคนที่8แบบ เฮ้ย ไปอยู่ในวงได้เลย
ดูกันด้วยกันเลย โหสวยว่ะ เนอะ เฮีย โอ้ชิกิต้าสวยมาก ชอบ อีน่ารักมากเลยอายอนอ่ะ โอ้ โห ชิกิต้า โอ้สวยอ่ะ น่ารักจัง เว้ยพิลิตาน่ารักว่ะเจ้าหญิงอ่ะดิสนีย์เลย โอ้โห แม่สุดยอดว่ะเฮีย ดีอ่ะ โอ้ น่ารักอ่ะ คนไทยสองคนอ่ะ รู้ใช่ไหมคนไหน โคตรสวยอ่ะเฮ้ยเนี่ยเมื่อกี้
นี่ไง
เออ อันนี้คนญี่ปุ่น
อ้าวมีญี่ปุ่นด้วยเหรอ
ญี่ปุ่นสองคน
เกาหลีคนเดียวเหรอ
นี่ก็ญี่ปุ่นเกาหลีมีสาม
ทั้งหมดมีกี่คนเนี่ย
มีแปดคนเอ้ยเจ็ดคน
ไทยสองญี่ปุ่นสองเกาหลีสามโอเค
เออ นี่โอ้โห
ทำไมเขาไม่เอาคนจีนล่ะ
คนจีนมันไม่ค่อยชอบมันต้านอยู่
มันตาย
มันไม่เอาวัฒนธรรมอะไรเลยจีนอ่ะมันแบบบอยแขกบอย
เออ
คนนี้โคตรสวยเลยเกาหลีอ่ะอายอนอ่ะ MV ดีมาก
ถ้ามีอันนี้จะแบบดังมาก จะแบบตีตลาดแฟนคลับได้มากเลย
ชิกิต้าคือสวยมากเนี่ยอายุ15เองอ่ะเพิ่ง15ดูหน้าดิ ไปหา30แล้วอ่ะล้อเล่น <laughs> นี่คนไทยนี่คนไทย
ไทย30
ล้อเล่น โอ้ยรถเด็กเล่นมีรองเท้าด้วย น่ารัก นี่ ภาพโคตรสวยเนอะแม่ง คือแบบดีมากอ่ะ บินอุ้ยคู่สวยมาก เจ้าหญิงดิสนีย์เหมือนดิสนีย์ชัดๆน่ะ เพลงดีมากอ่ะ เพลงอารมณ์แบบ ประกวดอ่ะ <laughs>
เออ
โหเจ๋งว่ะ โหสวยมาก เอาฝันไป <laughs> สรุปฝัน
ไม่กี่นาทีนี่
ฮะ
กี่นาทีทำไมนานแล้ว
3 นาทีแล้วมันคือรองเท้ามันสื่ออะไรวะ BABYMONSTER โอ้ เจ๋งว่ะ ที่สุดอะคือแบบ อภิมหาที่สุดที่แบบเกิดมาไม่เคยเจอใครจะทำได้ดีขนาดนี้มาก่อนคือแบบน้ำตาจะไหลมากอะ ดีอะ ดี คือเพิ่งไปคอนเสิร์ตมาแล้วเพิ่งขับรถกลับถึงบ้านปุ๊บไปคอนเสิร์ต BABYMONSTER มา fan meet แล้วก็จอดรถปุ๊บ MV มาเลยอ่ะแล้วโอ้โหแล้วแบบอายอน spoil วันนี้เว้ยทัก อายอนอ่ะเขาบอกว่า spoil เพลงใหม่ให้หน่อยและอายอนร้องหนึ่งร้องไปท่อนหนึ่งแล้วทุกคนในวงรีบวิ่งไปตบบอกหยุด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 
세상에
คุณพระ คุณพระ ตกใจกันทั้งวงเลย
Oh my god. ระวังเด้อ เออ ระวังเด้อ ระวังเด้อไปโดนฟ้า
คุณอายอนเมื่อกี้ก็บอกว่าเป็นการ comeback ในรอบไหน
มีคนดูอยู่นะ
คุณฮะ spoil จริงๆ
ร้องไปท่อนหนึ่งเว้ยแม่งสุดยอดมาก ดีใจ ไปปั่นวิวต่อเลยเย้ BABYMONSTER